แม้ต้องเจ็บเพียงใด
ฉันขอให้คำมั่นสัญญากับพ่อจอมไว้ตรงนี้ ว่าฉัน จะไม่แบ่งใจให้ใครอื่น แม้จะห่างไกล หรือว่านานสักเพียงใด ฉันก็จะไม่ยอมให้ใคร มาเก็บเกี่ยวรักไปจากใจของฉันได้ นอกจาก พ่อจอมคนนี้ พ่อจอมคนเดียวของฉัน
ถ้าคุณใหญ่พูดอะไรมากกว่านี้แล้วก็ จอมเลยร้องไห้แง่เลยครับ
พ่อจอม พ่อจอม ฉันนึกอะไรออกขึ้นมาน่ะ พ่อจอมไปยืนที่ต้นนั้น แล้วเดี๋ยวฉันจะรอตรงนี้
ทำไมเหรอครับ
ฉันก็ อยากจะวาดรูปของพ่อจอมเก็บไว้นะสิ หากฉันไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ หากพ่อจอมหายไปนะ ฉันจะได้มีรูปเก็บไว้ขึ้นมาดู เพื่อคลายความคิดถึง
คุณยาย พูดซะขนาดนี้ จอมก็ต้องยอมไหมล่ะครับ ไม่เหลืออะไรให้จอมพูดเลย
ทำไมล่ะ พ่อจอม กลัวฉันวาดรูปพ่อจอมไม่งามหรือ
ก็
พ่อจอม
ครับ ได้ครับ เป็นไงบ้างครับคุณยาย
กำลังงามเลยแหละพ่อจอม อย่าเพิ่งขยับตัวไปไหนนะ
โอ้ เชื่อได้จริงหรือเปล่าครับเนี่ย
อ้าว ถ้าพ่อจอมไม่เชื่อฉัน แล้วพ่อจอมจะไปเชื่อใครกันล่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะพ่อจอม รอฉันอีกสักนิดนะ พ่อจอม
คุณยาย จอมว่า เวลาที่จอมจะต้องไปแล้วนะครับ
จอม อย่าพูดแบบนี้สิ
หลังจากนี้ ที่จอมไม่อยู่แล้ว คุณยายจะต้อง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขให้มากๆเลยนะครับ
ฉันจะอยู่ต่อไปได้อย่างไรล่ะพ่อจอม ฉันรักพ่อจอมมากนะ พ่อจอมอย่าจากไปไหนเลย อยู่กับฉันที่นี่เถอะนะพ่อจอมนะ
ต่อให้เราไม่จากกันแบบนี้ วันหนึ่งเราก็ต้องจากกันอยู่ดีนะครับ ไม่แบบเป็น ก็ต้องแบบตาย ไม่มีอะไรคงอยู่ได้ตลอดไปหรอกนะครับคุณยาย คุณยาย อย่ากังวลไปเลยนะครับ จอมสัญญากับคุณยายแล้วไง ว่าจอมจะไปรอคุณยายอยู่ที่เรือนพลาทิพย์ ถ้าเกิดทุกอย่างมันไม่เลวร้ายจนเกินไป จอมจะรอคุณยายอยู่ที่นั่นนะครับ ยาย จอมรักคุณยายนะครับ จอมจะไปอยู่แล้วอ่ะ ยิ้มให้จอมหน่อยสิครับ จอม รักคุณใหญ่มากๆนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะ
มองเงาฉันค่อยๆจางและพรุ่งนี้คงหายไป
ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
แววตาของเธอคงมีเงาฉันเป็นวันสุดท้าย
ไม่มีจอมคอยอยู่ดูแลแล้วคุณใหญ่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ
ฉันต้องจากเธอไป แม้ต้องเจ็บเพียงใด
พ่อจอม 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 พ่อจอม
จากนี้คงไม่มีวันได้กลับมา คงเหลือเพียงรอยน้ำตาที่ยังอยู่ หากคิดถึงเธอแล้วต้องทนเก็บไว้ ก็ยังไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ไม่อยากมีพรุ่งนี้เลย